ประโยชน์สุดช็อกของการเติมผงนี้ลงในกาแฟของคุณ สุขภาพวัยเก๋า
กาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่มปลุกพลังในยามเช้าสำหรับผู้สูงวัยหลายล้านคน แต่มันอาจกำลังขโมยความแข็งแรงของคุณไป หรือในทางกลับกัน มันอาจช่วยสร้างความแข็งแรงกลับคืนมาได้ เร็วกว่าอาหารเสริมที่แพงที่สุดเสียอีกครับ
เมื่ออายุเกิน หกสิบ ปี ร่างกายของคุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อมากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ สิบ ปี เพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม กระดูกหัก และอาจถึงขั้นเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ เมื่อผสมกาแฟเข้ากับส่วนผสมจากธรรมชาติที่ถูกต้อง กาแฟแก้วเดิมของคุณจะกลายเป็นยาอันทรงพลังได้ ส่วนผสมเหล่านี้ซึ่งถูกซ่อนไว้ในงานวิจัยที่ถูกมองข้าม ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดการอักเสบ ปกป้องหลอดเลือด สลายไขมันหน้าท้อง และแม้กระทั่งสร้างกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปกลับคืนมา บริษัทใหญ่ ๆ ไม่บอกคุณเรื่องนี้หรอกครับ เพราะส่วนผสมทรงพลังเหล่านี้ไม่ได้สร้างกำไรมหาศาลให้พวกเขา แต่วันนี้คุณจะได้ค้นพบ แปด สุดยอดส่วนผสมที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล ซึ่งคุณสามารถเติมลงในกาแฟยามเช้าได้เลย โดยเราจะจัดอันดับจากอันดับที่ แปด ไปจนถึงอันดับที่ หนึ่ง อย่าลืมดูให้จบนะครับ เพราะส่วนผสมในอันดับที่ สี่ นั้นทรงพลังมาก จนมีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง พบว่ามันช่วยให้การเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุดีขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่กลับแทบไม่มีใครในโลกตะวันตกใช้มาเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่า ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่กันแล้ว รับชมมาจากที่ไหน และช่วงนี้สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างครับ พิมพ์บอกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลยครับ อันดับที่ แปด อบเชย เครื่องเทศที่คนส่วนใหญ่คิดถึงเฉพาะเวลาทำของหวานหรือขนมในเทศกาลต่างๆ แต่เมื่อคุณใส่มันลงในกาแฟ มันจะกลายเป็นอาวุธปกป้องกล้ามเนื้อที่น่าทึ่ง อบเชย อุดมไปด้วยสารประกอบที่ช่วยต่อสู้กับการอักเสบ เพิ่มการไหลเวียนโลหิต และที่สำคัญที่สุดคือช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ประเด็นสุดท้ายนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยครับ เพราะระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่คงที่จะคอยขโมยพลังงานจากกล้ามเนื้อของคุณไปอย่างเงียบๆ และเร่งให้กล้ามเนื้อฝ่อสลายเร็วขึ้น อย่างเรื่องของคุณลุงสมบัติอายุ หกสิบแปด ปี เขามักจะรู้สึกหมดแรงหลังอาหารกลางวันเสมอ และสังเกตว่าขาของเขาอ่อนแรงลงเวลาขึ้นบันได ภรรยาของเขาแนะนำให้ลองโรยอบเชยในกาแฟยามเช้า ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่สุดท้ายก็ลองดู ภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณลุงสมบัติก็ไม่รู้สึกง่วงซึมในช่วงบ่ายอีกต่อไป ขาของเขารู้สึกเบาขึ้น และค่าน้ำตาลในเลือดของเขาก็ลดลงเกือบ ยี่สิบ จุด คุณหมอของเขายังตกใจเลยครับ ทั้งหมดนี้มาจากอบเชยเพียงหนึ่งช้อนชาต่อวัน วิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนเรื่องนี้ครับ ระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่คงที่จะทำให้อินซูลินพุ่งสูงขึ้น ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อดูดซึมสารอาหารได้ยากขึ้น อบเชยช่วยลดความผันผวนเหล่านั้นทำให้กล้ามเนื้อของคุณได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะมีอาการวูบวาบ เพียงครึ่งช้อนชาในกาแฟยามเช้าก็เพียงพอแล้วครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ควรใช้อบเชยซีลอน หรือที่เรียกว่าอบเชยแท้ เพราะมีสารที่เรียกว่าคูมาริน ในระดับที่ต่ำกว่า ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้หากได้รับในปริมาณมาก อบเชย เปลี่ยนกาแฟธรรมดาธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นพันธมิตรด้านการเผาผลาญสำหรับกล้ามเนื้อของคุณ เรียบง่าย ปลอดภัย และราคาไม่แพง เป็นข้อพิสูจน์ว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็ให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ครับ อันดับที่ เจ็ด ผงโกโก้ ใช่ครับ ส่วนผสมเดียวกับที่ใช้ทำช็อกโกแลตร้อน แต่เมื่อเติมแบบไม่หวานลงในกาแฟ มันจะกลายเป็นสุดยอดอาหารที่ซ่อนอยู่ โกโก้อุดมไปด้วยฟลาโวนอลซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบ และสนับสนุนการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงวัย การไหลเวียนของเลือดคือทุกสิ่ง เมื่อการไหลเวียนของเลือดอ่อนแอลงตามอายุ กล้ามเนื้อจะได้รับออกซิเจน และสารอาหารน้อยลง ทำให้ขารู้สึกหนักและพลังงานต่ำ โกโก้ช่วยพลิกสถานการณ์นั้นได้ครับ อย่างคุณป้ามาลีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เธอชอบดื่มกาแฟ แต่ก็เบื่อที่ขารู้สึกเฉื่อยชาเวลาเดินตอนเช้า หลานชายของเธอซึ่งเป็นคนที่รักการออกกำลังกาย แนะนำให้เธอลองใส่ผงโกโก้ไม่หวานหนึ่งช้อนลงในกาแฟ ตอนแรกเธอก็หัวเราะกับความคิดนี้ กาแฟกับโกโก้เนี่ยนะ แต่ภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณป้ามาลีสังเกตว่าการเดินของเธอรู้สึกเบาขึ้น ความทนทานของเธอดีขึ้น และแม้แต่ความดันโลหิตของเธอก็ลดลงในการตรวจครั้งถัดไป โกโก้เพียงหนึ่งช้อนชาง่ายๆ ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงยามเช้าของเธอไปแล้ว วิทยาศาสตร์อธิบายได้ว่าทำไมครับ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าฟลาโวนอลในโกโก้ช่วยปรับปรุงการทำงานของเยื่อบุผนังหลอดเลือด ซึ่งก็คือความสามารถของหลอดเลือดในการคลายตัว และส่งเลือดที่อุดมด้วยออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อของคุณ นี่หมายถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้น การฟื้นตัวที่แข็งแกร่งขึ้น และอาการตึงน้อยลง และเมื่อรวมกับคาเฟอีนตามธรรมชาติของกาแฟ โกโก้ก็สร้างหมัดเด็ดที่ทรงพลังได้เลยครับ ซึ่งสำคัญคือต้องใช้ผงโกโก้ธรรมชาติที่ไม่หวาน ไม่ใช่ส่วนผสมช็อกโกแลตร้อนที่เต็มไปด้วยน้ำตาล เพียงหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันในแก้วกาแฟยามเช้าก็เพียงพอแล้วครับ ไม่เพียงแต่จะให้รสชาติที่เข้มข้น กลมกล่อม แต่ยังให้ประโยชน์ในการปกป้องกล้ามเนื้อที่ผู้สูงวัยทุกคนสามารถใช้ได้อีกด้วย และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ผมจะเปิดเผยส่วนผสมอันดับที่ สี่ ที่ทรงพลังมาก จนผลการศึกษาพบว่า ช่วยให้การเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุดีขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ อันดับที่ หก น้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมัน MCT แม้จะฟังดูแปลก แต่การเติมสิ่งนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่ทำกันมานานในบางส่วนของเอเชีย ที่ซึ่งผู้สูงอายุใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับทั้งร่างกายและสมอง สำหรับผู้สูงวัย มันเป็นมากกว่ากระแสนิยมครับ มันเป็นวิธีรักษาระดับพลังงาน ปกป้องกล้ามเนื้อ และยังช่วยในการลดไขมันอีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ผลครับ ไขมันสายโซ่ขนาดกลาง หรือ เอ็ม ซี ที จะถูกเปลี่ยนเป็นคีโตนอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด และมีประสิทธิภาพสำหรับทั้งกล้ามเนื้อและสมองของคุณ เมื่อเราอายุมากขึ้น เซลล์ของเราจะใช้กลูโคสได้ไม่ดีเท่าเดิม ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ความเหนื่อยล้า สมองล้า และกล้ามเนื้ออ่อนแรง มักจะเคลือบคลานเข้ามา การเปลี่ยนมาใช้คีโตน ร่างกายของคุณจะได้รับแหล่งพลังงานที่คงที่ ซึ่งไม่ทำให้เกิดอาการวูบเหมือนน้ำตาลครับ คุณลุงประเสริฐ อายุ หกสิบเก้า ปี ได้สัมผัสกับเรื่องนี้โดยตรง เขาชอบดื่มกาแฟตอนเช้า แต่ก็มักจะรู้สึกตัวสั่นในช่วงสายๆ และต้องหาขนมหวานๆกิน เพื่อให้อยู่รอดไปได้ทั้งวัน ลูกชายของเขาแนะนำให้ลองผสมน้ำมัน MCT หนึ่ง ช้อนชาลงไป คุณลุงประเสริฐลังเลและพูดติดตลกว่า เขาไม่อยากดื่มกาแฟมันๆ แต่หลังจากลองแล้ว เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าทึ่ง พลังงานของเขาคงที่จนถึงมื้อกลางวัน ความอยากของเขาก็หายไป และในอีกสองเดือนต่อมา เขายังลดน้ำหนักรอบเอวไปได้ถึง สาม กิโลกรัม การเดินเล่นตอนเย็นของเขาก็รู้สึกง่ายขึ้น และคุณหมอก็ประทับใจกับค่าพลังงานที่ดีขึ้นของเขาครับ วิธีการใช้ก็คือ เริ่มจากน้อยๆ ครับ แค่น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมัน MCT หนึ่ง ช้อนชา ผสมลงในกาแฟ คุณสามารถค่อยๆ เพิ่มปริมาณได้เมื่อร่างกายปรับตัว การปั่นจะทำให้เกิดเนื้อครีมที่หลายคนชื่นชอบ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอครับ อันดับที่ ห้า นมวัวหรือนมถั่วเหลือง นี่คือสิ่งที่เรียบง่ายที่คนส่วนใหญ่มองข้าม การเติมนมวัวหรือนมถั่วเหลืองลงในกาแฟ แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงวิธีทำให้รสชาติอ่อนลง แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนี้ จะเปลี่ยนกาแฟของคุณให้เป็นเครื่องดื่มรักษากล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอายุ หกสิบ ปีครับ เหตุผลก็คือ นมให้โปรตีนที่สมดุล ซึ่งเต็มไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่ร่างกายต้องการ รวมถึงลิวซีน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อที่ทรงพลัง ในขณะเดียวกัน นมถั่วเหลืองก็ให้โปรตีนจากพืชคุณภาพสูง พร้อมกับไอโซฟลาโวน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องกระดูกเท่านั้น แต่ยังสนับสนุนสุขภาพหัวใจอีกด้วยสำหรับผู้สูงวัยที่โปรตีนทุกกรัมมีความหมาย แม้แต่การเติมเพียงเล็กน้อยในกาแฟ ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่มีความหมายได้ คุณป้าดวงใจ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ได้ค้นพบสิ่งนี้ด้วยตัวเอง เธอเคยดื่มกาแฟดำมานานหลายสิบปี โดยคิดว่านั่นเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะไม่ต้องเพิ่มแคลอรี่ แต่ลูกสาวของเธอซึ่งเป็นพยาบาล สังเกตเห็นว่าแขนของเธอลีบลง และความแข็งแรงก็ลดลง เธอจึงแนะนำให้คุณป้าดวงใจ ลองเติมนมถั่วเหลืองลงในกาแฟยามเช้า ภายในไม่กี่เดือน คุณป้าดวงใจสังเกตว่า เธอสามารถหิ้วถุงของชำได้ง่ายขึ้น และขึ้นบันไดได้โดยไม่เหนื่อยมากนัก คุณหมอของเธอยังบอกด้วยว่า ความหนาแน่นของกระดูกของเธอดีขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่หาได้ยากในวัยของเธอ ส่วนที่ดีที่สุดคือความง่ายครับ นมวัวหรือนมถั่วเหลืองครึ่งถ้วย จะเพิ่มโปรตีน สี่ถึงหก กรัม ซึ่งเพียงพอที่จะช่วยหยุดการสูญเสียกล้ามเนื้อในช่วงข้ามคืน เลือกนมที่ปราศจากแลคโตสหากคุณแพ้ หรือนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียม หากคุณชอบตัวเลือกจากพืชครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์จนถึงตอนนี้ ช่วยกดไลค์และสมัครสมาชิกช่อง SeniorVitalHealth เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกนะครับ และถ้าคุณอยากจะสนับสนุนช่องของเรา คลิกที่ปุ่ม Super Thanks ใต้วิดีโอได้เลยครับ การสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ ของคุณ ช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆสำหรับผู้สูงวัยเช่นคุณต่อไปได้ครับ อันดับที่ สี่ ผงคอลลาเจน มักถูกมองว่าเป็นอาหารเสริมเพื่อความงาม แต่สำหรับผู้สูงวัยมันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องผิวพรรณครับ คอลลาเจน คือกาวที่ยึดกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และกระดูกของคุณไว้ด้วยกัน หลังอายุ หกสิบ ปี การผลิตคอลลาเจนตามธรรมชาติของร่างกายจะลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกปี นั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการตึงข้อต่อ มีเสียงดัง และการฟื้นตัวช้ากลายเป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยการเติมผงคอลลาเจนลงในกาแฟยามเช้า คุณสามารถต่อสู้กับมันครับ อย่างคุณลุงโรเบิร์ต อายุ เจ็ดสิบ ปี เขาชอบทำสวน แต่ก็กลัวอาการปวดเมื่อยที่ตามมา แม้จะทำงานเบาๆ เพื่อนบ้านแนะนำให้เขาใส่ผงคอลลาเจนในกาแฟ คุณลุงโรเบิร์ตก็ยังไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็ลองดู ภายใน สอง เดือน เขาสังเกตว่าอาการปวดเขาน้อยลง เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น และยังสามารถคุกเข่าในสวนได้อีกครั้ง โดยไม่มีเสียงโอดโอยสำหรับเขาแล้ว คอลลาเจนไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่มันคืออิสระในการเคลื่อนไหวโดยไม่เจ็บปวดให้เขากลับมา นี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญที่กล้ามเนื้อและข้อต่อของคุณต้องการอย่างยิ่ง เช่น กรดอะมิโนไกลซีน และโพรลีน เพียงหนึ่งช้อนตวงก็ให้โปรตีนประมาณ สิบ กรัม ที่ละลายในกาแฟได้อย่างลงตัว โดยไม่มีรสชาติ การกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตตามธรรมชาติของกาแฟ ยังช่วยส่งคอลลาเจนไปทั่วร่างกาย ทำให้เป็นตัวพาที่สมบูรณ์แบบ ผลลัพธ์ที่ได้คือ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ข้อต่อที่สุขภาพดีขึ้น และแม้กระทั่งความหนาแน่นของกระดูกที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะกระดูกหักกลายเป็นเรื่องอันตรายมากในวัยชราครับ อันดับที่ สาม เวย์โปรตีนผง นี่คือตัวเปลี่ยนเกมสำหรับทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปี ผู้สูงวัยหลายคนคิดว่าโปรตีนผงมีไว้สำหรับนักเพาะกายเท่านั้น แต่งานวิจัยแสดงให้เห็นว่ามันอาจมีความสำคัญต่อผู้สูงอายุมากกว่าด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะหลังอายุ หกสิบ ปี ร่างกายของคุณจะเกิดภาวะดื้อต่อโปรตีน นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า anabolic resistance พูดง่ายๆก็คือ โปรตีนในปริมาณเท่าเดิมที่เคยสร้างกล้ามเนื้อได้ในวัยหนุ่มสาว ตอนนี้แทบจะไม่ได้ผลแล้ว คุณต้องการโปรตีนในปริมาณที่มากขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้น เพื่อกระตุ้นสัญญาณการสร้างกล้ามเนื้อแบบเดิม นี่คือจุดที่เวย์โปรตีนโดดเด่นครับ เวย์โปรตีนอุดมไปด้วยลิวซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ทำหน้าที่เปิดสวิตช์การเติบโตของกล้ามเนื้อในร่างกายของคุณ หากไม่มีลิวซีนเพียงพอ ร่างกายของคุณจะไม่สามารถซ่อมแซม หรือสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อใหม่ได้อย่างโอโหครับ อย่างคุณป้าภารณี อายุ หกสิบเจ็ด ปี เธอภูมิใจที่ยังกระฉับกระเฉงอยู่เสมอ แต่ตะกร้าผ้ากลับรู้สึกหนักขึ้น แขนของเธอดูเล็กลง และการขึ้นบันไดทำให้เธอหอบ ลูกชายของเธอแนะนำให้เธอลองเติมเวย์โปรตีนชนิดไม่มีรสชาติ หนึ่ง ช้อน ลงในกาแฟยามเช้า ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธ โดยบอกว่าไม่อยากให้กาแฟของเธอมีรสชาติเหมือนชอล์ก แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เธอสังเกตเห็นว่าแขนของเธอ firm ขึ้น ขาของเธอมั่นคงขึ้น และแม้แต่คุณหมอก็ยืนยันว่าเธอมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น สำหรับคุณป้าภารณี เวย์ไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่มันคือข้อพิสูจน์ว่าร่างกายของเธอยังสามารถสร้างความแข็งแรงกลับคืนมาได้ วิธีที่ดีที่สุดในการใช้ก็ง่ายมากครับ คนเวย์โปรตีนไอโซเลตชนิดไม่มีรสชาติ หนึ่ง ช้อนลงในกาแฟร้อน มันจะผสมเข้ากันได้อย่างดี ไม่เติมน้ำตาล และให้โปรตีนเข้มข้นในเวลาที่ร่างกายต้องการมากที่สุด สำหรับผู้ที่แพ้แลคโตส เวย์ไอโซเลตหรือ hydrolyzed whey จะย่อยง่ายกว่าครับ ติดตามชมกันต่อนะครับ เพราะส่วนผสมอันดับหนึ่งของเรานั้น ทรงพลังมากในการต่อสู้กับศัตรูตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของผู้สูงวัยทุกคน อันดับที่ สอง เมล็ดเจีย เมล็ดเจียมีขนาดเล็ก ไม่มีรสชาติ และมักถูกมองข้าม แต่กลับเป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงพลังที่สุด ที่คุณสามารถเติมลงในกาแฟได้ หากคุณอายุเกิน หกสิบ ปี อย่าให้ขนาดของมันหลอกคุณได้นะครับ เมื่อบดแล้วเติมลงในกาแฟร้อน เมล็ดเจียจะปล่อยใยอาหาร กรดไขมันโอเมก้า สาม และโปรตีนจากพืชที่กล้ามเนื้อ ข้อต่อ และสมองของคุณต้องการอย่างยิ่ง ความจริงที่น่าประหลาดใจก็คือ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่บริโภคใยอาหารและโอเมก้า สาม น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน การขาดสารอาหารนี้จะเร่งการเสื่อมของกล้ามเนื้อ เพิ่มไขมันหน้าท้องที่กำจัดยาก และยังทำให้ความจำเสื่อมแย่ลงอีกด้วย เมล็ดเจียช่วยจัดการทั้ง สาม ปัญหานี้ได้โดยตรง โปรตีนของมันช่วยรักษากล้ามเนื้อ โอเมก้า สาม ช่วยลดการอักเสบและปกป้องข้อต่อ และใยอาหารช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารและสมดุลน้ำตาลในเลือด ทั้งหมดนี้ยังช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นด้วย อย่างคุณลุงเจริญอายุ เจ็ดสิบ ปี เขามีปัญหาท้องผูก ไขมันหน้าท้องที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และความเหนื่อยล้าตลอดเวลา ลูกสาวของเขาซึ่งเป็นนักโภชนาการ แนะนำให้บดเมล็ดเจีย และเติมหนึ่งช้อนชาลงในกาแฟยามเช้าของเขา ตอนแรกเขาก็หัวเราะเยาะแล้วพูดว่านี่มันอาหารนกชัดๆ แต่ภายในไม่กี่สัปดาห์ เขาก็ต้องตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้ การย่อยอาหารของเขาดีขึ้น รอบเอวของเขาลดลง และข้อต่อของเขาก็รู้สึกติดขัดน้อยลงในการเดินตอนเช้า เขาอธิบายได้ดีที่สุดว่า ผมรู้สึกเหมือนได้หยอดน้ำมันเครื่องยนต์
กุญแจสำคัญคือการเตรียมครับ เมล็ดเจียทั้งเมล็ดมักจะผ่านระบบย่อยอาหารไปโดยไม่ถูกดูดซึม แต่เมื่อบดแล้วสารอาหารของมันจะถูกปลดปล่อยออกมา เพียง หนึ่งถึงสอง ช้อนชา คนให้เข้ากันในกาแฟร้อน จะได้เครื่องดื่มครีมครีมรสคล้ายถั่วเล็กน้อย ที่ทำงานเหมือนยาสำหรับกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และแม้กระทั่งความจำครับ
อันดับที่ หนึ่ง ขมิ้นชันกับพริกไทยดำ คู่หูสีทองที่อาจดูเหมือนเครื่องเทศธรรมดา แต่สำหรับผู้สูงวัย นี่คือหนึ่งในยาจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด ที่คุณสามารถเติมลงในกาแฟได้ ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารประกอบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ช่วยลดการอักเสบ ปกป้องหลอดเลือด และแม้กระทั่งสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกลับคืนมา แต่มีข้อแม้ครับ ถ้าใช้ขมิ้นชันอย่างเดียว ร่างกายของคุณแทบจะดูดซึมไม่ได้เลย แต่แค่เติมพริกไทยดำเพียงหยิบมือ การดูดซึมจะพุ่งสูงขึ้นถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนขมิ้นชันจากเครื่องเทศธรรมดา ให้กลายเป็นยาที่ทรงพลัง การอักเสบคือจอมโจรที่ซ่อนเร้น คอยขโมยความแข็งแรงไปหลังอายุ หกสิบ ปี มันทำลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ ทำให้ข้อต่อแข็งทื่อ และทำให้หลอดเลือดอ่อนแอลง เร่งให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย ข้ออักเสบ และแม้กระทั่งความจำเสื่อม ขมิ้นชันจะต่อสู้กับกระบวนการนี้โดยตรง มันช่วยลดการอักเสบ ลดอาการปวดเมื่อย และปกป้องหัวใจและสมองของคุณ เมื่อรวมกับกาแฟที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต มันจะมอบหมัดเด็ดสองชั้น เพื่อต่อสู้กับความแก่ชราครับ อย่างคุณลุงสมศักดิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี การทำสวนคือความสุขของเขา แต่ความเจ็บปวดและอาการบวมที่เข่าอย่างต่อเนื่องทำให้เขาต้องหยุดทำ ยาแก้ปวดทำได้แค่บดบังความไม่สบายชั่วคราว จากนั้นลูกสาวของเขาแนะนำให้ลองเติมขมิ้นชันครึ่งช้อนชา พร้อมพริกไทยดำเล็กน้อย ลงในกาแฟยามเช้า ตอนแรกเขาก็ทำจมูกย่น แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เขาก็กลับไปคุกเข่าบนดิน ถอนวัชพืชได้โดยไม่เจ็บปวดอีก คุณหมอของเขาทั้งทึ่งกับค่าการอักเสบที่ลดลง และบอกเขาว่าเขาเคลื่อนไหวเหมือนคนหนุ่มเลย เพื่อให้ได้ประโยชน์ให้คนขมิ้นชันประมาณครึ่งช้อนชา และพริกไทยดำหยิบมือเล็กๆ ลงในกาแฟร้อน ความร้อนจะช่วยปลดปล่อยประสิทธิภาพของเคอร์คูมิน และพริกไทยจะช่วยให้มันเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ สำหรับผู้ที่ไม่ชอบรสชาติของขมิ้นชัน การเติมอบเชยเล็กน้อย หรือน้ำผึ้งหนึ่งหยด ก็สามารถช่วยปรับรสชาติได้ครับ
ก่อนจะจบกันมีข้อควรทราบสำคัญครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น และไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ได้ สภาวะสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นโปรดปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ก่อนทำการเปลี่ยนแปลงใด ๆ กับอาหารของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังใช้ยาหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
เพื่อสรุปอย่างรวดเร็วนะครับ เราได้พูดถึง แปด ส่วนผสมทรงพลัง ที่คุณสามารถเติมลงในกาแฟยามเช้า เพื่อสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาหลังอายุ หกสิบ ปี ตั้งแต่การควบคุมน้ำตาลในเลือดของอบเชย พลังในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของโกโก้ พลังงานสะอาดจากน้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมัน MCT โปรตีนเน้นๆ จากนมวัวหรือนมถั่วเหลือง พลังในการบำรุงข้อต่อของคอลลาเจน พลังสร้างกล้ามเนื้อของเวย์โปรตีน ความแข็งแกร่งจากโอเมก้าของเมล็ดเจียที่บดแล้ว ไปจนถึงพลังต่อสู้กับการอักเสบของขมิ้นชันกับพริกไทย แต่ละอย่างเรียบง่าย ราคาไม่แพง และมีวิทยาศาสตร์รองรับ และแต่ละอย่างสามารถช่วยเปลี่ยนกาแฟธรรมดาของคุณ ให้เป็นยาสำหรับกล้ามเนื้อได้ครับ ทีนี้ก็ถึงตาของคุณแล้วครับ คุณจะลองส่วนผสมไหนก่อนดีครับ อบเชย เวย์ หรืออาจจะเป็นขมิ้นชัน บอกผมในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับ ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณ และอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ แบ่งปันให้กับคนที่ต้องการ และสมัครสมาชิกช่อง SeniorVitalHealth เพื่อรับเคล็ดลับทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ในการรักษาร่างกายให้แข็งแรง และพึ่งพาตัวเองได้หลังอายุ หกสิบ นะครับ จำไว้นะครับว่า ความแก่ชราไม่จำเป็นต้องหมายถึงความอ่อนแอ ด้วยนิสัยประจำวันที่ถูกต้อง คุณสามารถตื่นขึ้นมาทุกเช้าอย่างแข็งแรงขึ้น ฉลาดขึ้น และมีพลังมากขึ้นได้ กาแฟยามเช้าของคุณสามารถเป็นเชื้อเพลิงให้ความเสื่อมถอย หรือสร้างอนาคตของคุณขึ้นมาใหม่ได้ด้วย ทางเลือกเป็นของคุณครับ